สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กินน้ำเงี้ยวจ้า กินน้ำเจียวแล้วก็น้ำเจียว กินน้ำเงี้ยวแล้วก็อันนี้ผักกาดดองนะคะ ไปเก็บกระถินมา ไปเก็บกระถินริมรั้วเมื่อเธอฝันยามหนุนมานะจ๊ะ มาจ้า กินด้วยกันจ้า ว้าย เมมจะเต็มอีกแล้วจ้าทุกคน ทุกคน อะไรที่มันสดๆ มันตึงอร่อยเนาะ อะไรที่สดๆ น่ะมันตึงแซ่บ มันตึงอร่อย ลืมซื้ออะไร ลืมซื้อขนมปัง ผู้ชายบอก หม่าม้า เดี๋ยวหม่าม้าออกไปธุระ หม่าม้าซื้อขนมปังมาด้วยนะ สรุปลืมค่ะ สรุปลืมซื้อขนมปังค่ะ ไปอุดฟันหมอนัดวันที่ 30 เดี๋ยววันที่ 30 ค่อยซื้อก็ได้ ไม่เป็นไร ไปเอาน้ำปลาแป๊บนึง ขาก็เดี้ยง ขาก็เดี้ยงเจ้าค่ะ เฮลมากเมื่อคืน อาบน้ำในห้องน้ำ เปิดก๊อกน้ำไว้ ถูสบู่อยู่ ใช้ขาพาดเข้าไปปิดก๊อกน้ำ ขาไปโดนถังน้ำอันใหญ่ เข้าล็อกพอดีค่ะ แตกเลยค่ะขา เลือดอาบเลยค่ะ เดินธรรมดาไม่ได้ค่ะ เลือดซึมค่ะ เลือดซิบเลย ต้องเดินแบบกะเผลกกะเผลก เดินเต็มเท้าไม่ได้ เดินเต็มเท้าเลือดไหลเลย เพราะว่ามันแตกแบบนี้อะ นิ้วก้อย นิ้วเท้าอะ นิ้วก้อยกับนิ้วนางระหว่างเนี่ย มันเข้านี่เลยค่ะ แตก แตก ฉีกอ้าเลยค่ะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไว้ ถ้าเราเดินเต็มขาไม่ได้ เดินเต็มขาปุ๊บนี่เลือดซิบเลยค่ะ เลือดไหลเลย ต้องเดินแบบนี้ <laughs> ชีวิต เคยโดนหลายครั้งแล้วแต่ไม่จำ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ โดนหลายครั้งแล้ว หอมมากเลยกระถินอะ เพิ่งไปเก็บกลับมาตอนนี้เลย ไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเก็บกลับมาแล้วก็มากินขนมจีนเนี่ย โอ้ย หอมมาก หอม อะไรสดๆ มันตึงอร่อยเนาะ เดี๋ยวไปเล็มต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ทะเล้น